น้องไทยเห็นป้าย
ไทย
ไฟแล้วไทยสู้สู้ไทยสู้สู้นะคะวันนี้น้องคัดเลือกนะคะเพลงที่จะมาร้องนะคะชื่อเพลงว่ากลิ่นรักโลมใจค่ะคำร้องและทำนองโดยคุณนรัญชรานะคะ
นี่ตรงนี้ก็มี เนรัญชรานะครับคุณเนรัญชราผู้ร้องต้นแบบก็คือคุณสุเทพวงศ์คำแหงเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะมากๆเป็นเพลงที่แต่งในยุคที่คุณสุเทพวงศ์คำแหงกลับมาจากญี่ปุ่นนะครับประมาณสองพันห้าร้อยสาม
ค่ะ ค่ะ
เป็นต้นมาและเพลงนี้ก็ยังอยู่ในจิตในในความทรงจำของคอเพลงของแฟนเพลง
ค่ะ
ครับกลิ่นรักโลมใจ เราฟังกันตอนนี้ไหม
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมนายณัฐิวุฒิ คำพันธ์ครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนน้ำปาดชนูปถัมภ์จังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้จะมาขับร้องบทเพลงกลิ่นรักโลมใจครับ สิ้นแสงพระสุรีระพีผ่อง สิ้นเปลวสีทองผ่องพันจันทราสาสี ใช่หทัยสิ้นรักสิ้นภักดี ที่เคยมี มอบเธอนิรันดร์กา ราฟ้าสิ้นดาววับวาวอาราม เบื้องบนสีครามสิ้นหมู่เมฆาประดับสวรรค์ สิ้นหทัยสิ้นสายสุธาธา สิ้นลมปราณสิ้นสลายไม่สิ้นปอง เฝ้าครวญคิดรำพัน เฝ้าฝันถึงพิมานหอง พี่ยังไปปอ งหวังครองเป็นคู่ชีวิต ดังพิมานคู่ฟ้า ดังที่ว่าคู่ราตรี รักเธอดังชีวี ภักดีไม่มีเสื่อมคลาย ปรารถนา เพียงเธอ รักเสมอรักไม่มีวันนาย ตราบโลกสลายแม้ตายก็ยังชื่นใจ กระซิบวอนฝากมา ลมช่วยพารำเพยฝากไป โปรดฟังเสียงหัวใจ ที่รักเท่าไรรักเท่าไรแก้วตา
โอ้โหฟังแล้วใจละลายเลยอะ
อ่าลั่นเลยนะครับเสียงเชียร์
ค่ะ